เป็นไงบ้าง
แย่มากเลยค่ะ
โดนอะไรมาเนี่ย
โดนแป้งค่ะ เอาไหมเอาไหมชมพู
โอ้โห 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 การส่งมอบค่ะ อันนี้นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย
ฐานต่อความยาว
โอ้โห โอ้ย
ป้ายป้ายอะไร
เพชรนี่เดี๋ยวไปฐานฐานนี่ฐานใครอะ เพชร
ไปฐานกันนี่
เป็ดเป็ดครับเลิกกี่โมงนะ
ไปฐานต่อไปต่อ
โอ้โห จริงเหรอพี่ไก่
เป็ด เฮ้ยมาฐานต่อไปได้แล้วจะสี่โมงแล้วหมดเวลาโดนเล่น ไอเพชร
หน้าขาว
หล่อมากเลยค่ะ เพชร
เอาไหมพี่
โอ้โห โอ้โห ดูหน้าไว้ค่ะ ดูหน้ามันไว้ เพื่ออะไรคะ
บ๊ายบาย
เพชร พี่ขอสามคำสำหรับกลุ่มนี้ สามคำสำหรับกลุ่มนี้ วิดีโอค่ะ
บาดมาก
อุบาทมาก โอ้โห มันทำไมเพชร
มันทำผมไง
เดี๋ยวขอดูนะคะ โอ้โห ฝีมือมันหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ไปอะ
ฮะ